รายการอะไรคะเนี่ย จับพี่ฮุน อีซึงฮุน winner มาเข้าเครื่องจับเท็จ แล้วดูสิคะออกอาการดีใจใหญ่เลยนะคะ แถมยังมีการเรียกน้องลิซ่าให้มาดูเขาตอบคำถามนี้อีกด้วย พี่น้องร่วมค่ายค่ะนำทีมโดยคุณมิโน winner ตั้งคำถามนะคะกับคุณอีซึงฮุนค่ะบอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นแค่น้องใช่ไหม แล้วก็เป็นแค่คนที่ทำให้คุณได้เห็นมุมมองใหม่ๆ อะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ซึ่งพี่ฮุนค่ะเขาก็ตอบว่าลิซ่าน่ะเหรอเป็นซุปตาสำหรับเขานะ แล้วก็เป็นฮีโร่รวมถึงเป็น angel ก็คือนางฟ้าด้วยนะคะวายวายอุ้ยตายวายกรี๊ดกันไปเลยนะ แถมเครื่องจับเท็จค่ะยังขึ้นไฟเขียวนะคะ ให้อีกด้วย ซึ่งก็แปลว่าผ่านนะคะ แปลว่าเขานั้นพูดความจริงไม่ได้โกหก เจ้าตัวค่ะ หัวเราะชอบใจใหญ่เลยนะคะ แถมตอนท้ายค่ะ ก็ยังทำท่านี้แบบประมาณว่าน้องลิซ่ามาดูนี่สิ พี่ตอบแบบนี้นะ เครื่องจับเท็จนะยืนยันค่ะว่าไม่ได้โกหกนะคะ คุณผู้ชม คู่นี้เขาก็สนิทกันมากๆเนาะเราก็เคยเห็นเขา มีการชวนกันนะคะ มาทำ challenge อีกด้วยนะคะเครื่องจับเท็จค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะ ว่าพี่ฮุนค่ะจริงใจนะคะ แล้วก็เห็นน้องลิซ่าค่ะเป็นซุปตาเป็นฮีโร่เป็นนางฟ้าสำหรับเขาก็เลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมนะคะคิดว่ายังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะแอดก็เอา moment พี่น้องร่วมค่ายค่ะมาฝากเนาะใครเนี่ยอยากจะดูคลิปแบบเต็มๆค่ะ ต้องไปหาดูในรายการ Winner Brother นะคะแอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ พี่ๆเขามีการพูดถึงน้องลิซ่าค่ะ คุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า